สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีไม่แพ้ดาวอื่นๆเลย นั่นก็คือดาวพระเกตุนั่นเองค่ะ ดาวพระเกตุนะคะจะทำการโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ สี่ ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนก็จะกินระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะคะ โคจรมาอยู่ในราศีธนูนะ การโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรกันบ้างเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวที่ไม่ได้มีภพไม่ได้มีเรือนเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวพระเกตุโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด เขาจะทำหน้าที่กระตุ้นให้เกิดเรื่องราวที่ภพนั้นเรือนนั้นนะคะ และที่สำคัญในช่วงที่ดาวพระเกตุมีการโคจรยกย้ายราศีแบบนี้ สิ่งที่เราควรที่จะกระทำนั่นก็คือเรื่องของการสวดมนต์การทำบุญ การคิดดีทำดี พูดดีนะคะ จะยิ่งส่งเสริมให้ดาวพระเกตุนั้นเกื้อกูลประโยชน์ต่อเรามากค่ะ ถ้าดาวพระเกตุเขาโคจรไปอยู่ในภพดีเรือนดี หรือว่าโคจรไปเจอดาวดีๆนะคะ ผลของความดีนั้นจะยิ่งทวีคูณอนันต์ค่ะ แต่ถ้าดาวพระเกตุโคจรไปอยู่ที่ภพร้าย เรือนร้าย หรือไปเจอดาวร้ายๆนะคะ ผลร้ายก็จะกระทบหนักเช่นเดียวกัน ก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระเกตุได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีธนู ในช่วงวันที่ สี่ ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองเดือนเต็มนะคะ และต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระเกตุที่มาอยู่ในราศีธนูครั้งนี้เขาได้ตำแหน่งที่ดี นั่นก็คือมหาอุดนั่นเองค่ะ ในราศีธนูที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่นั่นก็คือเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร ปุตตะหมายถึงลูกหลาน ปุตตะหมายถึงไอเดียความคิดใหม่ๆ หมายถึงการลงทุนนะคะ หมายถึงผลที่จะตามมาทีหลังนะ ความหมายของคำว่าปุตตะนั้นมีหลากหลายมากๆค่ะ ปุตตะยังเป็นเรือนของอารมณ์ด้วยเช่นเดียวกัน และดาวพระเกตุนะคะ เป็นดาวที่ชื่นชอบความเร็ว เป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวของบรรพบุรุษ เป็นดาวอนาคตค่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับบุญกุศล เป็นดาวที่ชอบความเร็ว ไม่ชอบความชักช้า ปุบปับพันด่วน อารมณ์ประมาณนี้นะ ลักษณะของดาวพระเกตุนะ เมื่อดาวพระเกตุซึ่งเป็นดาวที่ชอบความเร็ว มาอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นเรือนของอารมณ์ ตรงนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ อาจจะมีการพลั้งเผลอตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วจนเกินไป ลักษณะคือขาดการไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ คุณจะลงทุนอะไรเนาะ เพราะว่าคำว่าปุตตะเนี่ยหมายถึงการลงทุน คุณจะลงทุนอะไร คุณจะริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่อะไรคิดให้ดี ดูทางหนีทีไล่ให้ดี ระมัดระวังการขาดทุนไว้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ อันนี้คือสิ่งที่สมัยอยากจะเตือนกันนะคะ แต่ในการที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะครั้งนี้เขาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข่าวดีมาจากบุตรบริวารพนักงานลูกน้อง มีเกณฑ์ที่จะได้รับความภาคภูมิใจจากลูกจากหลานของคุณ ลูกหลานนำข่าวดีมาให้ หรือได้โชคจากบุตรบริวาร ได้โชคจากสัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็ได้ หรือในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะลงทุนอะไร จะริเริ่มต้นทำอะไรก็ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวนะคะ ลงทุนได้ บางคนชื่นชอบในเรื่องของการเทรดหุ้นเก็งกำไร ก็สามารถที่จะทำได้เรียนรู้ได้ แล้วผลมันจะตามมาทีหลังมันจะดีเอง เพราะว่าตำแหน่งของดาวพระเกตุนั้นเป็นมหาอุดนั่นเองนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น มีไอเดียดี มีสมองดี คิดอะไรก็ออก ใครเป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ความจำเป็นเลิศ จำได้จำได้ดี เรียนรู้เร็ว เรียนรู้ไวนะคะส่วนใครที่อยู่ในวัยทำงานก็จะเป็นจังหวะที่คุณมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายในมือที่อยากจะทำ หรือมีไอเดียเยอะแยะในสมองที่อยากจะริเริ่มนะ เป็นจังหวะที่คุณมีไอเดียพลุ่งพล่านนะคะ มีความคิดความเห็นที่แปลกใหม่แตกต่างจากคนอื่นไม่ซ้ำซากไม่จำเจ นะเป็นจังหวะที่ดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เลยก็ว่าได้นะคะและในช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในราศีธนูมาอยู่ในเรือนปุตตะครั้งนี้เขาได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระอังคารค่ะซึ่งดาวพระอังคารนั้นได้โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีโชคมีลาภเกิดขึ้นดาวพระเกตุเล็งไปยังดาวพระอังคารที่อยู่ในเรือนลาภะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากยวดยานพาหนะได้โชคได้ลาภจากการเดินทาง หรือมีโอกาสที่จะได้หยิบจับงานที่มีความสำคัญแล้วทำให้คุณเป็นที่รู้จักเป็นที่โด่งดังเป็นที่ยอมรับของคนหมู่กว้างมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตานี้ขอเอ่อเตือนสักนิดหนึ่งให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งอย่างที่สมัยบอกไปคือเรื่องอารมณ์การตัดสินใจอะไรที่เร็วจนเกินไปอย่างที่สองในเรื่องของความเอาแต่ใจนั่นเองนะคะบางทีนะสมัยต้องขอใช้คำพูดตรงๆแบบนี้บางทีชาวสิงห์อาจจะมีแฟนมีคนรักช่วงนี้อาจจะงี่เง่าหน่อยอาจจะเอาแต่ใจหน่อยอาจจะขี้งอนหน่อยนะอารมณ์เป็นประมาณนี้เพราะว่าดาวมาอยู่ในเรือนอารมณ์ก็จะกระตุ้นให้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอ่อนไหวง่ายใครพูดอะไรมาก็กระทบกระทั่งง่ายนะจิตใจอ่อนไหวง่ายนะคะรู้สึกเศร้าง่ายหรือดีใจกับอะไรก็ดีใจกับสิ่งนั้นมากจนเกินไปเกิดความหลงไหลต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปเราต้องรู้จักปรับอารมณ์ของเราให้มาอยู่ในโหมดของความพอดีอย่าดีใจกับอะไรมากจนเกินไปอย่าเสียใจกับอะไรมากจนเกินไปอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปจะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ